รก็ถ่ายไม่ได้
โอ้ช่วงนี้ก็ลำบากนิดนึงค่ะละครก็หยุดเลยแล้วก็ถ่ายไม่ได้แล้วก็งานหลายอย่างก็ต้องหยุดไปอะค่ะแต่เราก็ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้อย่างเช่นตอนนี้พี่ตาทำร้านข้าวก็คือหม่อมหลวงสมิธข้าวคลุกกะปิก็ยังขายได้เพราะว่าเราใส่ Delivery เอาใครที่ไม่มีอะไรทานก็โทรมาสั่งเราทำดูแลอย่างดีแล้วก็คุณภาพอาหารก็ดีอยากให้คนได้กินของแบบอร่อยเพราะว่าอยู่แต่บ้านก็เหงาอยู่แล้วบางคนก็ home isolate ใช่ไหมคะก็อยากให้กำลังใจกันแล้วนอกจากนี้พี่ตาก็จะมีเอ่อเพจตาสุรางคณางที่สอนธรรมะแนะนำธรรมะค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเพจที่เราทำร่วมกับสสสชื่อ We Oneness W E O N E N E S S นะคะก็จะมีการพานั่งสมาธิเพื่อที่จะแบบว่าได้ฝึกตัวเองให้กลับมาอยู่กับลมหายใจด้วยวิธีง่ายๆในวันเสาร์ประมาณทุ่มครึ่งแล้วก็จะมีคลิปครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยให้มาฟังแล้วผ่อนคลายให้เรามีมีหลักยึดในใจอะค่ะแต่เชื่อว่าหลายคนทุกข์แล้วก็กำลังกุ้มใจเราก็ต้องช่วยกันในสังคมอะค่ะถ้าเราสามารถที่จะได้แนะนำในวิธีการที่เขาจะช่วยตัวเองได้หลายคนมีหลายจริตเนาะแต่ว่าในเพจ วี วัน เน็ต จะรวมหลายหลายท่านเลยมีทั้งอาจารย์ไพศาลดรวรพัฒน์หรือแม้กระทั่งแบบล่าสุดพี่ตากำลังทำโปรเจกต์ใหม่นะคะเป็นเรียกว่า resilience ก็คือการฟื้นฟูกำลังใจจิตใจคนที่ล้มแล้วทำให้ลุกขึ้นมาได้ยังไงโดยเชิญดาราเจ็ดท่านมาพูดคุยอย่างเช่นคุณก๊อตจิรายุคุณเฟิร์ส Slot Machine น้องกิ๊กมายุรินแล้วก็วันพรุ่งนี้จะสัมภาษณ์พี่ปุ๊อัญชลีก็ทุกคนก็จะมีแนวคิดที่จะให้กำลังใจในแต่ละคนให้กลับมาฟื้นตัวเองให้ได้ซึ่งแต่คิดว่าเราเสพข่าวหลายๆอย่างมันทำร้ายจิตใจเราควรจะเสพสื่อที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานเพราะว่ามีหมอแนะนำนะคะหมอทางด้านมนุษยวิทยาบอกว่าถ้าเราเครียดโกรธโมโหเนี่ยร่างกายจะภูมิคุ้มกันลงแต่ถ้าเราอ่ะอารมณ์ดีมีความสุขแล้วก็ได้เสพสิ่งดีๆเนี่ยจิตใจเราเบิกบานร่างกายก็จะแข็งแรงมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเป็นปกติสร้างภูมิคุ้มกันได้โดยที่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้แบบติดเชื้อโควิดหรือไม่ได้เป็นอะไรก็พยายามทำจิตใจให้เบิกบานและเป็นสุขอะค่ะมันช่วยได้มากจริงๆค่ะ
อืม อันจริงปัจจุบันมีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะไหมเรื่องของความเครียดต่างๆนานา
มีค่ะมีเยอะเหมือนกันค่ะบางคนก็เขียนมาแบบว่าหลายครั้งที่ในเพจตาสุรางคณางเองเนี่ยก็จะมาปรึกษากำลังคิดฆ่าตัวตายทำหนูไม่ไหวแล้วหนูจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็จะให้สติแล้วก็ให้กำลังใจไปบอกว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยการมีโอกาสมีชีวิตอยู่อ่ะมันต้องมีหนทางออกอย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองแล้วก็ค่อยๆคิดตั้งสติแล้วหาหนทางอะค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะใครมีอะไรก็ทักมาได้ในเพจตาสุรางคณางตาตอบเองหมดเลยค่ะ
อืมจริงๆการที่เราช่วยเหลืออื่นให้คนอื่นแบบกำลังดาวน์อยู่อย่างเงี้ยให้มันฟื้นขึ้นมาเราเองเครียดได้ไหมเพราะว่ารับเรื่องหลายเรื่อง
ค่ะ หลายครั้งก็เครียดนะคะ แต่ว่าเรามองว่า เราเองอ่ะเราได้ฝึกมาค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่ตัวเราเองอ่ะเรามีสติแล้วเรามีความรัก การที่เราจะได้ช่วยคนที่เขา เอ่อลำบากเขาคือถ้าวินาทีนี้เขาไม่ได้คุยกับเราอ่ะเขาก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่บางคนเนี่ยถึงกับจะฆ่าลูก สองคนตามไปด้วยอะไรเงี้ย คือเราได้ได้หยุดอะค่ะได้หยุดวงจรบางอย่างเราได้ให้กำลังใจ แต่คิดว่าอะไรที่พอทำได้เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับถ้าเรามีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะของพระเจ้าแล้ว เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ เราต้องช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้ เราอาจจะไม่ได้มีกำลังแรงทรัพย์ไปทำอะไรมากมาย แต่ในเรื่องของจิตใจก็เป็นเรื่องสำคัญในยุคในสมัยนี้ ถ้าทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้ มีความคิดที่จะมีสติที่จะผ่านพ้นปัญหาไปได้ วิกฤตอะค่ะ มันคือโอกาส ครูบาอาจารย์ท่านสอนบอกว่าในช่วงนี้ปัญหามันเข้ามา รุมเร้า ก็คือทุกข์เข้ามารุมเร้า ถ้าเราสามารถที่จะใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา มันจะทำให้ชีวิตของเราอะได้ได้เปลี่ยนแปลงได้พลิก แต่ถ้าเราขาดสติอะชีวิตเราก็จะไปอีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะแก้ปัญหาได้ก็คือ ตั้งสติก่อน คิดอะไรไม่ออกให้กลับมาอยู่กับลมหายใจก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ ดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเขาเราก็ไม่มีโอกาสอีกแล้ว เมื่อวันที่เราตัดสินใจอะไรพลาดไปอ่ะ เราก็จะกลับมาทำ กลับมาที่จุดเดิมไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนจะตัดสินใจอ่ะให้ตั้งสติดีๆก่อน แล้วก็หาหนทางว่ายังมีใครที่ช่วยเราได้อีกบ้าง มีหลายคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยรับฟังนะคะ มีหลายองค์กรหลายฝ่าย อย่าเพิ่งตัดสินใจ และอย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง สู้ค่ะ ต้องสู้ ภาวะตอนนี้มันต้องสู้ อะไรที่เป็นสื่อที่เสพแล้วทำให้จิตใจตกต่ำ ทำให้จิตใจมัวหมอง ก็หยุดเสพ อะไรที่เสพแล้วทำให้จิตใจสบายขึ้น มีความสุขขึ้น ให้หันไปดูสิ่งนั้น หรือว่าอย่างพี่ตาเนี่ยอยู่บ้านคอนโดนะคะ พี่ตาก็ไปปลูกต้นไม้ค่ะ ให้จิตใจเราเบิกบาน อยู่กับต้นไม้ เห็นเขาเติบโต เห็นเขาสดชื่นขึ้นนะคะ จิตใจเราก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
อืมเรียกว่าต้องคิดบวกเพื่อหาทางออกให้ตัวเองด้วย
ค่ะ แต่ต้องบอกว่ามันคิดไม่ได้อะค่ะ การคิดบวกมันเป็นการหลอกตัวเองอีกแบบนึงเนาะว่าให้เราคิดบวกก็เราคิดไม่ได้ เราจะคิดบวกได้ยังไง แต่การมีสติ การมีสติจะทำให้เรากลับมาคิดบวกได้ การไปบอกตัวเองให้คิดบวก มันทำไม่ได้นะคะ มันไม่มีทางเป็นไปได้ มันเหมือนเราหลอกตัวเองซ้ำซ้อน มันจะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ แล้วมันจะแก้ไม่ได้ มันเหมือนเราเอาหินมากบหญ้าลงไปอีก แต่การที่เราจะคิดบวกได้ เราจะมีความสุขได้ มันเริ่มจากการที่เราต้องกลับมาตั้งสติ และการตั้งสติที่ง่ายที่สุดก็คือการกลับมาหายใจแล้วรู้สึกตัว อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเวลาที่เราเหนื่อยแล้วเขาถอนหายใจ ร่างกายเขาถอนหายใจเนี่ย คือธรรมชาติเขาเรียกร้อง แต่อย่าลองให้ร่างกายต้องเหนื่อย แล้วค่อยถอนหายใจ เราลองกลับมาดูลมหายใจทุกเช้าทุกเย็นนะคะ มันไม่ได้ยาก หรือว่าตาเคยสอนแม้กระทั่งแนะนำแม้กระทั่งการดื่มน้ำอย่างมีสติ หลายครั้งเราดื่มน้ำเราไม่ได้ดื่มน้ำแต่เราดื่มความคิดตัวเอง ว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ถ้าเราดื่มน้ำอย่างมีสติก็คือ ดื่มน้ำให้รู้สึกถึงว่าน้ำกำลังไหลลงคอเราไป เรารู้สึกตามไปอะค่ะ รู้สึกตามไปว่าไหลลงไปที่กระเพาะ แล้วน้ำเนี่ยค่ะเขาสามารถวนเข้ามาที่หัวใจเราได้นะคะ เพราะทุกครั้งที่เราไปบริจาคโลหิตเขาจะให้เราดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าน้ำก็คือกลับไปเป็นเลือด เลือดก็จะวนกลับมาสู่หัวใจ ให้เราเมตตาใจตัวเองค่ะ มีเวลานั่งแค่ดื่มน้ำแก้วเดียวเนี่ยนะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ได้ยาก ดื่มน้ำแก้วเดียวน้ำเย็นๆด้วยความมีสติเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราสดชื่นขึ้นเยอะเลย ออกซิเจนที่จะเข้าไปในร่างกายก็จะเต็มมากขึ้นด้วยค่ะ ลองดูค่ะ ไม่ได้ยากอะไรเลยเลย ไม่ต้องใช้เงินซื้อด้วยค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ